เอาละก็ขอกราบ มาทุกคนไม่กลัวใครมาฆ่า เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะว่า โอ้รถ ไอแรงไม่ห่วงอุ้ยโมจิอื่น เฮ้ยโมจิอื่นหาขี้ขาวมั้ง อยู่นะ เล่าถึงไหนแล้วน่ะ ไอการไอเนี่ยทุกคนการตีอ่ะ ไอจมไอเบาไม่เป็นไรแต่ต้องเน้นถึกเข้าไว้ทุกคน ว่าถ้าไม่ถึกเรียบร้อยเอาวี อย่าถือดับ พูดใหญ่ เจ้าเกิดอีกแล้วเหรอ เกิดบ่อยจังอะ เจ้าเกิดหรือว่าแมกมาอื่นเกิด กำลังจะว่ายไปสุ่มผลนะครับทุกคน รู้ไว้เลยว่าจะได้ผลอะไร ตอนนี้นะครับ ดูซิว่า ผมจะได้ผลอะไร อาจจะได้ผลแบบ หลัก จะว่าไงอะ หลักถูกอะหลัก ถูกสุดในเกมอะ อย่าไปพูดถึงผลนั้นเลย คิดก็ไม่ไหวแล้วทุกคน ดูเสียงพระ อารวาส พระอื่น อ่ะรีเอาดีกว่าจะได้ไปขึ้นมา เร็วๆ นี่นะครับทุกคน มาที่คนสุ่มนะครับ แปลงร่างเป็นพระนะครับ เฮ้ย ว่าไงผมว่าละใคร นั่นไงทุกคนแม็กมาอื่นว่าละ การ skill ไอ รออีกนาน รออีกนาน ถ้าไปเอานั้นเลยได้ไหม นานอ่ะทุกคน ไม่ดีเลยช้าไม่ใช่ละ ถือดาบขึ้นมานะครับทุกคน ฮะได้ผลสั่น กินดิครับรออะไร นำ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 โอเคผมมีส่วนผลสั่น ลืมบอกไป ให้เปลี่ยนบาซูก้าเนี่ย นี่ผมมีอันนี้ด้วย ผมขออนุญาตขึ้นไปไอ้บอส บอสเรียกว่าบอสอะไรดีอะ จะเรียกว่ากิ้งก่าก็ไม่เชิง จะเรียกว่านกฟลามิโก้ก็ไม่เกรงใจ ไม่เกิดให้ เยี่ยมมาก ตัวนี้ทุกคนเอาไปทำอาร์มกันได้นะได้ผลสั้น ได้ผลหลักล้านแน่นอนทุกคนสูตรนี้เก็บก่อน ใครรู้ว่า เขียนต้องทำ quest ทำฮาคิสีฟ้ายังไงคอมเมนต์ได้นะ ผมอยากได้ฮาคิสีฟ้ามากอะ อยากได้สุดๆอะโคตรชอบอะทุกคนฮาคิสีฟ้าดูซิมีผลอะไรขาย ระเบิดขายเหรอ บอมโอ้แสงขายเมกมากขาย เสือขายไหมขอให้เสือขาย ขายอะไรก็ไม่ได้ ว้ายฟ้าไม่อื่น ว้าย เออได้ดาบใหญ่แล้ว เออนั่นแหละนั่นแหละทุกคน ดีครับดีครับ ผม5,000 คนแล้ว โอ้ยลืมเปิดฮะ ไอ้ข้าไม่อื่นเหรอ ไม่อื่นหรืออื่นนั่นน่ะ เข้า ที่โน้นเลยล่ะครับ เข้า มาดิมาดิ มาดิมาดิ รอที่เผลอทุกคนรอที่เผลอ ดับไอ้โคตรแรงเลยทุกคนทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ นี่ค่าผมค่าหัวประกาศผมก็อยู่ที่50,000นะครับทุกคน ไอ้รอทีเผลอทุกคน อะไรนะ เล่นทีเผลอ เฮ้ยไอหมีไม่เอา แกล้งหน่อยแกล้งหน่อยไม่เอาครับผม อะไรอะไร อยู่นี่อยู่นี่ เท่โคตรเท่ แลกอะไรได้บ้างอ่ะไม่เอา เนี่ยทุกคนดาบยังใหญ่เลยอ่ะ โคตรใหญ่ เอาละครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องภูกันด้วยนะผมเชื่อวันนี้น้องภูขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เอา